สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันนะครับกับช่องพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อ่าช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาองค์ละ สามร้อย สี่ องค์ หนึ่งพัน ส่งฟรีเหมือนเดิม มีบริการเก็บเงินปลายทาง มาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่ากับนี่ละกันนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ เนื้อว่านนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ <coughs> อ่าด้านหลังนะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ ขอเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่สองนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่มีมวลสารนะครับ นี่ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สาม จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญกระไหล่เงินนะครับ จับขอบจับขอบไอ สังกะสีโบราณเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมเนื้อ เอ้ยเนื้อ เนื้อทอง เนื้อทองเหลือง พูดผิด เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ องค์ที่สาม เอ้ย องค์ที่สี่ ต่อไป องค์ที่ห้านี่ องค์ที่ห้าเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่สี่ทองเหลืองห้าอัปปาก้านะครับ อ่า ชอบก็ทักกันไปเลยนะครับ ทักมากันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก้นมีจานชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะครับ หล่อโบราณนะครับ รูปหล่อพระเจ้าตากสินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หก ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่มีนะครับ อิสิอะไรนะครับ นี่นะครับ ออกปีหกหนึ่งนะครับ เป็นพระใหม่นะครับ พระใหม่นะครับ อ่า ที่เขาเปิดกล่องสุ่มกันแล้ว เราแบบว่าหาเนื้อพิเศษนะครับ นี่ แต่ราคาผมซื้อได้สะสมได้นะครับ องค์ละสามร้อยสี่องค์หนึ่งพันนะครับ ไม่แพงนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ กรอบสีนาคนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ เป็นกรอบสีนาคนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะครับ ขอเป็นพระล่วงลางปืนเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ พระล่วงลางปืนเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่สวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่เก้านะครับ พระล่วงลางปืนเนื้อชินสนิมแดงนี่นะครับ หลังลางปืนนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่เป็นเนื้อชินเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบจะเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ กิ่งปวเลเอ้ยไม่ใช่กิ่งวัดบวรนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่มีจานนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับผม ต่อไปเลยนะครับ ต่อไป องค์ที่สิบเอ็ดเลยนะครับ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ วัดอนงเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองก็จะเป็นแหวนหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ เนื้ออัปปาก้าลงยานะครับ แหวนหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสาม สิบสามจะเป็นพระกิ่งนะ คล้ายๆสวนเต่าหลวงพ่อเต๋เลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ พระกิ่งนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ นี่พระใหม่นะครับ พระใหม่นะครับ พระใหม่ผมก็ได้มาเป็นสิบองค์เหมือนกันนะครับ นี่ คู่บารมีนะครับ หลวงปู่อะไรเนี่ย หลวงปู่อะไรไม่รู้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วหลังเป็นครุฑนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับนี่ต้องต้องอย่างนี้นี่นี่เออองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ นี่สวยงามเลี่ยมสามห่วงด้วยนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับสิบห้าขอเป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ สมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ นี่เนื้อแบบสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ นี่ ต่อไปครับ องค์ที่สิบหกนะครับ จะเป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ นางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงเช่นกันนะครับนี่นะครับ เป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงเช่นกันนะครับนี่ เกตเกตยาวนะครับเกตยาวนะครับมีเกตสั้นกับเกตยาวนะครับ ต่อไปครับองค์ที่สิบแปด องค์ที่สิบแปดขอเป็นหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะครับนี่นะครับขี่หนุมานนะครับหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตหรือหลวงปู่เอี่ยมไม่ทราบนะครับหล่อเก่าๆนะครับใครรู้แบ่งปันไปนะครับสิบเก้านะครับองค์นี้ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับก็จะเป็นแหนบหลวงพ่อฉุยนะครับเนื้อทองแดงนะครับแหนบหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงนะครับสองสี่หกห้านะครับนี่นะครับสองสี่หกห้านะครับแหนบหลวงพ่อฉุยนะครับ ต่อไปครับยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดเอาเป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับเนื้อสำริดนะครับนี่นะครับพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่เนื้อสำริดนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมฉลุนะครับเนื้อทองแดงนะครับปิดทองนะครับนี่เป็นเหรียญฉลุนะครับยี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสามนะครับก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเช่นกันนะครับนี่รักน้ำเกี้ยงนะครับ ส่องนิดนึงนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับ นี่ส่องให้ดูนิดนึงนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่มีลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ เนื้อตึบตับเนื้อแน่นๆนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับยี่สิบห้าจะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับยี่สิบห้าจะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับเป็นพระกุงบน้ำอ้อยนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ เออเนื้อชินเงินดิอันนี้เนื้อชินเงินนะครับเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพระกุนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบหกนะครับขอเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้านข้างนะครับให้ดูก้นนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเอาเป็นพระหล่อเช่นกันนะครับพระหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่อโสธรนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่นะครับเป็นพระหล่อโบราณของหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับเป็นพระหล่อหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ต่อไปครับยี่สิบแปดนะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับแช่น้ำมนต์นะครับจัมโบ้ใหญ่นะครับนี่นะครับแช่น้ำมนต์จัมโบ้ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับนี่เส้นเกศาหลวงพ่อตะกรุดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ จัมโบ้ใหญ่ ต่อไปครับยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเอาเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณลงยาสีดำสวยๆนะครับ นี่ ลาภผลพูนทวีอะไรนะครับนี่นะครับ ไม่รู้เกจิที่ไหนนะครับน่าจะออกวัดของท่านนะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้าองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบนะครับ สามสิบนะครับเป็นพระสังกัจจายวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับพระสังกัจจายวัดสุทัศน์สองสี่กว่านะครับอุดกิ่งนะครับ นี่นะครับพระสังกัจจายวัดสุทัศน์นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับอันนี้ไม่รู้เขาเรียกหลวงปู่ภูหรือว่าหลวงพ่ออะไรนะครับนี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ เก่ามากๆนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับพระเก่ามากปีลึกมากนะครับนี่นะครับ ใครรู้ที่แบ่งไปเลยนะครับต่อไปครับ สามสองนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่เนื้อสีดำเมฆพัดเงาๆนะครับสามสิบสองนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบสามอันนี้ก็จะเป็นกิ่งเพชรกับนะครับนี่นะครับ กิ่งเพชรกับนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโกสินทร์นะครับหลวงพ่อเอมเนาะ เนื้อปากก้านะครับเป็นเหรียญพ่อเอมสุโขทัยเนื้อปากก้านะครับนี่ ต่อไปครับสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าขอเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตานะครับขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ เนื้อออก สำริดเงินนะครับเนื้อออกสำริดเงินนะครับพร้อมกระเช้านะครับพร้อมกระเช้า พร้อมไม่ใช่กระเช้าเงินเนาะไม่ไม่รู้กระเช้าอะไรนะกระเช้า อ่ะแต่ไม่ใช่กระเช้าเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญรุ่นแรกนะครับนี่เออไม่ใช่รุ่นแรกที่หลังยันอย่างเงี้ยรุ่นสองนะครับ รุ่นสองมั้งครับนี่ต่อไปครับสามเจ็ดนะครับ อ่ะ อันนี้วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกอมเหลืองแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกโซนแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนี่นะครับ เนื้อออกไปโซนอย่างนั้นนะครับนี่ด้านหลังนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับสามสิบแปดนะครับ อ่า อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับนี่ลงยาสวยๆนะครับใครรู้ที่ ก็จัดไปเลยนะครับหรือว่าใครศรัทธาหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับราคาแบบนี้นะครับเหรียญลงยาราคาแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับหาได้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเก้าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนาะ ใช่ปะ ปิดตาปู่ยิ้มเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับสามเก้านะครับนี่เนื้อเก่าๆนะครับพร้อมมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้าองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบนะครับ ขอเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่เนื้อปึกๆนะครับนี่ดูซะก่อน ต่อไปสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเอาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับ สี่สิบสองก็จะเป็นรูปหล่อเก่าๆอีกแล้วนะครับรูปหล่อเก่าๆไม่รู้ที่อีกแล้วนี่ ก็พยายามอ่านแล้วนะครับนี่นะครับวัดสวนขันเนาะรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายเหรอรุ่นรุ่นไหนเนี่ย ไม่เคยเจอนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับสี่สิบสาม สี่สิบสาม สี่สี่อ่ะสี่สาม สี่สามเป็นหัวแหวนนโมนะครับเป็นหัวแหวนนะครับไอ้เป็นลูกคล้ายๆหัวแหวนนะครับเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเขาจะเป็นแบบอย่างนี้ถ้าเกิดกลมก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เหมือนจะเป็นคล้ายๆหัวแหวนเนื้อเมกสิทธิ์นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสามเหมือนเป็นหัวนโมนะครับ ต่อไปสี่สิบสี่ก็จะเป็นลูกสะกดเช่นกันนะครับลูกสะกดเนื้อเมกพัดนะครับจานครบสูตรนะครับนี่นะครับหรือว่าลูกอมนะครับ ลูกอมเนื้อเมกพัดนะครับนี่นะครับจานครบสูตรนะครับใครจะรับคู่นะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ต่อไปครับสี่สิบห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับนี่เตารีดปีศูนย์ห้าองค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านี่นะครับ องค์ต่อไปครับสี่สิบหกนะครับ ขอเป็นพระพิฆเนศเนื้อสำริดกับเงินนะครับนี่นะครับ อ่าเดินทางมาองค์ที่สี่สิบหกแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับสี่สิบเจ็ดครับสี่สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อสุชาตินะครับหลวงพ่อสุชาตินะครับนี่นะครับเพชรบุรีนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ สี่สิบแปดนะครับสี่สิบ แปด สี่สิบแปด อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งน้อยหรือพระชัยใหญ่ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปครับ สี่สิบเก้านะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ หน้าแก่นะครับ นี่นะครับ พระผงสุพรรณหน้าแก่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นหัวหัวเลดหลวงพ่อรวยวัดท่าตะโกนะครับ นี่นะครับ หัวเลดรุ่นชนะจนนะครับ เนื้อทองเหลืองลงยานะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ สี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปผมเป็นคนแรกๆนะครับ เวลาผมลงนะครับ อ่า ต่อไปครับ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เอาวัดเกตหกชั้นนะครับ แขนหักศอกไปเลยลงรักด้วยองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นไงเนื้อจุกๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสองนะครับ ก็จะเป็นพระกุหูยาเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ พระกุหูยาเนื้อชินเงินนะครับ นี่มีรอยระเบิดนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้าสิบสองนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับ ด้านหลังอีกด้านนึงเป็นสมเด็จโตนะครับ นี่เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับ นี่เนื้อทองผสมนะครับ มีกรอบนะครับ องค์นี้ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ นี่นะครับ เนื้อแห้งๆแก่งๆนะครับ แร่ดอกมะขามนะครับ นี่นะครับ สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้าแล้วนะครับ ต่อไปครับ ห้าสิบหกนะครับ จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ตะกรุดหลุดเหลือแค่นี้นะครับ ตะกรุดสาริกาเหลือแค่นี้นะครับ นี่พ่นบนสีทองนะครับ นี่เนื้อฟูๆแน่นๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ จะเป็นพระปิดตากระดูกแกะนะครับ นี่พระปิดตากระดูกแกะนะครับ ไม่รู้หลวงพ่อ ก็ตีหลวงพ่อเดิมก็ได้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนชาวบ้านจริงๆก็อาจจะไม่มีงาก็มีนะครับ เอาเป็นกระดูกก็ได้นะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบแปด อันนี้จะเป็นเหรียญคล้ายๆนารายณ์เหยียบยักษ์อะไรอย่างนั้นนะครับนี่นะครับ วัดอะไรเนี่ยวัดต้นตืออะไรนะครับนี่ นี่นะครับ แม่อายนะครับอ่านี่นะครับลงยาสีแดงนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปดมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเก้านะครับ อ่าอันนี้ขอเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้านะครับ ขอเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับเนื้อนะครับ มวลสารก็มีนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้าครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบ เอาเป็นปิดตาสายใต้มั่งนะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับเป็นพระปิดตาสายใต้เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับอ่าเป็นพระกิ่งนะครับสีลุงนะครับมานี่ คล้ายๆวังหน้าเลยนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสองนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายนะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายใหญ่นะครับ ต่อไปครับหกสิบสาม เอาเป็นปู่โทไอเป็นปู่ทวดนะครับเบตงนะครับนี่เนื้อทองผสมนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับ ตอกตองสี่นะครับ ต่อไปครับหกสิบห้า เอ้ยหกสิบสี่นะครับอ่าองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ก็จะเป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับนี่นะครับหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้านะครับ อ่าพระปิดตาไม้แกะหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับพระปิดตาไม้แกะหลวงปู่บุญนะครับอุดชนลงค์อุดข้างนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หกสิบห้านะครับนี่นะครับขนาดใหญ่อยู่นะครับ ต่อไปครับหกสิบหกนะครับ หกสิบหกก็จะเป็นพระปั๊มนะครับหลวงพ่อคล้ายหันข้างนะครับนี่นะครับเป็นพระปั๊มเนื้อทองแดงหลวงพ่อคล้ายหันข้างนะครับ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญสแตมป์ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับองค์นี้นะครับหกสิบเจ็ดนะครับอ่า ต่อไปครับหกสิบแปดครับหกสิบแปดอันนี้ก็จะเป็นแปะลงสีนะครับโง่กิมโคยนะครับนี่เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับลงยานะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบแปดองค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับอ่าอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับ เก่ามากๆนะครับนี่โอ้นานๆจะเจอเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับพร้อมกรอบนะครับ ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระชัยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าหรือหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดก็วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับอ่าดูกันไปเลยนะครับ นี่ ต่อไปครับเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองก็จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่รู้ที่ตีสายใต้นะ เนื้อทองผสมนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง ต่อไปครับเจ็ดสิบสามจะเป็นพระกุบุหนังนะครับนี่พระกุบุหนังนะครับพิมพ์เล็กนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับเจ็ดสิบสามดูหน้าตาคิ้วปากจมูกสวยงามมากๆนะครับนี่ สวยทั้งสามองค์เลยนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับ เจ็ดสิบสามนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบสี่ ขอเป็นจอบใหญ่นะครับพิมพ์หลังแบบนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับจอบใหญ่พิมพ์หลังแบบนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้าพระปิดตานะครับไม่รู้ที่เช่นกันนะครับนี่นะครับ เนื้อออกสำริดเงินนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับต่อไปครับเจ็ดสิบหกนะครับ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่ ดูก้นไปแล้ว ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเหรียญลงยานะครับกระไหลเงินลงยานะครับ หลวงพ่ออะไรวัดจุฬามณีนะครับอ๋อออกวัดจุฬามณีนะครับนี่เป็นเหรียญนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับสวยงามสวยงามมากต่อไปครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดขอเป็นรูปหล่อเก่าไม่รู้ที่ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับนี่นะครับเจ็ดสิบแปดนะครับรูปหล่อเก่าไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับ นี่หล่อโบราณเก่าๆนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับ ขอเป็นวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่นะครับมวลสารนะครับ นี่ให้ดูครับไขครับแป้งนะครับนี่องค์นี้เจ็ดสิบเก้านะครับนี่นะครับ นี่นี่นะครับ ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบนะครับอ่าอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนื้อปะเนื้อ จะบอกพระปั๊มก็ไม่ใช่เป็นพระหล่อเนาะ เนี่ยแล้วก็มีโค้ดนะครับนี่ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับมีจานนะครับนี่นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ หล่อแบบว่า เนื้อออกโซนสีขาวนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ใหญ่วัดอนงอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบสองนะครับเป็นพระผงสุพรรณหน้าแก่นะครับนี่พิมพ์หน้าแก่นะครับเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับลงรักนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสองนะครับ ต่อไปครับแปดสิบสามนะครับอ่าหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับ เนื้อสีลุ้งอ่ะนานๆจะเจอนะครับเนื้อแบบนี้นะครับแปลกดีนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับนี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบสี่นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยลงยานะครับ หนองบัวนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับอ๋ออันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับลงยานะครับแปดสิบสี่นะครับ ต่อไปครับแปดสิบห้านะครับจะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับสวยงามนะครับนี่เนื้อดินนะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เม็ดแร่ผุดขึ้นเองเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับนี่พิมพ์เข่าโค้งนะครับ ต่อไปครับแปดสิบหกนะครับ จะเป็นปิดตาไม่รู้ที่นะครับนี่เนื้อผงลงรักปิดทองนะครับปิดตาไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหกนะครับ เก่ามาก ต่อไปครับแปดสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขี่คุดนะครับแปดสิบเจ็ดนะครับรุ่นรับโชคนะครับหลวงพ่อฟูนะครับหลวงพ่อฟูนะครับนี่นะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับกับสีแดงองค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่แปดสิบแปดนะครับอ่าปู่ทวดศูนย์ห้าเนื้อสีลุ้งนะครับอ่านี่ด้านหลังตอกนะครับ นี่ใครชอบนะครับจัดไปนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ